Hi ยังพบกันยัง official แล้วนะคะ ก็คือแปลงโฉมมาแล้วนิดนึง เพราะว่า ตอนนี้เป็นเวลาจะ5 ทุ่มแล้ว ก็เร็วกว่านิดนึงก็แวะไปกินข้าวเอ้ยเดี๋ยวไม่ครบตีม ถอด ใส่ผ้าคลุมหน่อยก็ยังดี เออ ประมาณนี้ ถอดชุดไปแล้วไง อันนี้ก็เป็นชุดเล่น ผิดด้านไปะเนี่ยอ๋อถูก <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ไม่ได้รางวัลอะไรเลยอะ วันนี้วันที่23นะคะ ก็คือรอบเหมาลงครั้งที่2ก็ คนมันเยอะอะเนาะ1,000 กว่าคนเราก็สู้ดวงเขาไม่ได้กระเป๋ากุชชี่ก็ไม่ได้นะไม่มีดวงอะ หน่อยอะแม่หน่อยอะแม่ FG 17เนี่ยไม่มาเลย FG 17เนี่ยไม่มาเลยแม่ อุ้ย ยูเบเขาน่ารักมากเลย เจ็ดก็น่ารักมาก โอ้โหน่ารักมากเลยแต่แล้วแต่แล้วเสกรรม นี่พาลูกมาด้วย แต่ไม่ได้ เห็นปะนี่เข้าปะเหมาะปะเหมาะเปล่า นี่คุณ ยิงธนูยิงธนู แล้วก็มีกิจกรรมเล่นก็คือมีแบบมีไปเต้นมีไปประกวดชุดจีนใช่ปะเราอะเห็นคนแต่งเต็มแล้วเราก็เลยไม่ได้ประกวดเราก็เอาบรรยากาศมาให้ดูแล้วกัน เพื่อนเราได้3 คะแนน ให้นางเถอะ ซื้อมา3,000 กว่าบาทได้3 คะแนน <laughs> สงสารแต่นางก็ได้โปสเตอร์นะรางวัลปลอบใจได้คะแนนอยู่ แล้วก็มีอีฟอีฟก็ไปแบบแจกด้วยอย่างเงี้ยสุ่ม10 รางวัลไม่ได้อะไรเลยค่ะ คุณพี่คะ แล้วก็มีเราไปเต้นด้วยแล้วก็ไปสัมภาษณ์นิดหน่อย เดี๋ยวบรรยากาศให้ดูแล้วกัน วิหน่อย แต่ไม่เป็นไรเหลืออีก2 รอบก็คือวันที่9มีนากับ30มีนา มันต้องได้สักวันแหละรางวัลน่ะ มี4 วันมันต้องได้สักรางวัลละ ก็เปล่า อันนี้แบบเซต giveaway โคตรน่ารักเลย เจอกันวันที่9ต่อนะคะ แต่ว่าเราเอา giveaway แจกหมดแล้วลืมไปว่ามันเหลืออีก2 วัน แจกหมดแล้ว100 เซต แล้วได้น้ำฟักข้าวกับ เก๊กฮวยมานะคะ อันนี้โปสเตอร์จากงาน ที่ giveaway น่ารักมากจริงๆ ขอบคุณทุกชิ้นนะคะที่มาแลกกัน คิดว่าจะกล้าจุดปะธูปพี่จาน อุ้ยแจงเกอร์ น่ารักมาก แจงเกอร์ไม่มาหาเยี่ยมบ้างเหรอ นี่ทับกระจก น่ารักปะ ทำเองเลยนะ เห็นไหมคนไทยพูดไปเรื่อยรีวิวไปรีวิวมาอะไรก็ไม่รู้ นี่กระเป๋าน่ารักมากคุณนะ แล้วก็ไปดิว อันนี้มาค่ะ น้องเฉินชั่ว figure น้อง น่ารักมากเลยอ่ะ เอ๊ะ สุ่มเหรอ เอาแล้วเราจะได้น้องเฉินชั่วจริงๆใช่ไหมเนี่ย เพราะมันมีอาจารย์กับ เฉินชั่วแบบยืนกับแบบนั่ง เอ๊ะ คลิปแยกไหม ขอคลิปแยกแล้วกัน อ่ะแล้วเราจะชัวร์ได้ไงว่าเป็นน้องเฉินชั่ว วาย ตายแล้ว ลืมนึกเลย ซื้อมาลืมนึกเลยค่ะ นี่ น้องเตา น้องเตาจ๋า น่ารักมากแก น่ารักมากแก น่ารักมาก โอเค มาประมาณนี้ เดี๋ยวบรรยากาศให้ดู ผมปลอม เรา เดี๋ยวเจอกันนะคะ วันที่9อีกรอบหนึ่ง โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวต้องไปทำงานพรุ่งนี้แหละ เจ็บอะ บ๊ายบาย เดี๋ยวบรรยากาศให้ดูนะคะ เซ็งเลยไม่ได้รางวัลอะไรเลยปะเนี่ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย โอเคค่ะ อุ้ยโซมปะโซมเหมือนกันนะเนี่ย ตักกะหล่ำมาก เปลี่ยนชุดกัน นี่หรือใส่วิกปะ ก็หนูไม่มีผม หนูก็ได้อยู่ ไม่ใส่แว่นหน้าคุณองครักษ์
清晨的月光还未降温，脚跟掉面，赶在枝头开启烟脏会。叽叽喳喳清脆又活泼，装岁月的残梦，唤醒沉睡的城。几声喜热，靠下海角声，此起彼伏绕和声，抽着嗓子，装
จริงๆให้เข้าต่อไป
着包子，
เอาไปเลย
铺的针，冒着热气，这样一声是九门的叹息。
มันได้ค่ะ ถ้าอยู่ในนี้เหรอ เอาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เอาโอเคค่ะ อันนี้เราต้องมาหยอด จะได้เป็นผู้
树叶下的摇椅，轻轻晃动老人的步上，深处岁月的风声，树叶翻动，沙沙作响，似在对鼓楼鼓声里的沧桑。
จะถึงจุดลงทะเบียนแล้วนะคะ โอ้โหหล่อมาก
FG 17
ขอบคุณค่ะ
ใบสีเหลืองหยอดตู้อะคริลิกตรงนู้นนะ
ได้ค่ะ พี่จ้านรักขอรางวัลใหญ่ๆขอรางวัลใหญ่ๆพี่จ้านขอรางวัลใหญ่ๆ
มีมากมีเล่นโปรเจกต์ไม่มีหน้า
ให้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ให้ค่ะ ทำไมหนูก็ได้เหมือนไปขอบคุณค่ะ ค่ะ หนูลอง ขอบคุณค่ะ แองเกอร์ยังขอทั้งตัวกลับบ้านได้ไหม ออกมา มันก็จบ พี่น่ารักมาก
ที่จริงมันต้องพันเอวหนึ่งรอบไม่ใช่เหรอ
春红外影不叠，丽叶浮生千山雪。残余波在离烟枝。烟火散作鬓边心事。故人过，千飘零。昨日春色沉默滴滴。
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะครับติดขัดขั้นตอนไหน ลูกค้าสอบถามน้องๆเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดที่บัตรหมดอายุบัตรหาย ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ทำรายการผ่านทางตู้อัตโนมัติได้นะครับ
ไปดูหนังพิจารณ์กันรอบที่3รอบที่3ว้าว จีน FG เหรอวะ
บูมภาษาไทยไปแล้วเมื่อวันที่ 20 วันนี้อยากบูมภาษาจีนไหมคะ
อุ้ยสวยเหมือนกันนะ
เป็นประโยคสั้นๆแต่ทรงพลัง แล้วจากนั้น เราจะตามด้วยภาษาจีน
จริงๆเอานั้นมาถ่ายอยู่
ภาษาจีนเนี่ยมันก็จะเป็นประโยคสั้นๆแรงๆอย่างเงี้ยค่ะเหมือน
จะดูหน้าฉันยม
ที่ก๋วยเจ๋งตะโกน 2 3
มังกรหยกเซียวจ้าน จัวกัวจิงให้ปังเลิก
เอออันนี้สองยังไม่เอาจริง เพราะฉะนั้นเอา3
มังกรหยกเซียว จ้าน จัวกัวจิงไทเปิงเออ เสียดายเสียดาย
ฟรี1 ชั่วโมงแล้วที่เหลือเนี่ยเราก็อาจจะจ่ายเพิ่มหรือช้อปปิ้งในพารากอนนะคะ คือ เขาเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ย เขามีกากเพชรข้างใน สวยมาก
มันเยอะขนาดนี้เราจะได้สักรางวัลไหมเนี่ย
เป็นกุญแจ official ของเวสต์วูดนะคะก่อนแล้วเดี๋ยวรอลุ้นกุชชี่ด้วยกัน
ให้เยี่ยมได้ไหมเนี่ย ให้เยี่ยมได้ไหม
ผู้โชคดีพวงกุญแจเวสต์วูดที่นั่ง I ค่ะ I love you นี่แหละ
จบ
ไม่ดูไม่ดูแม่ขอให้ ได้ขอให้โดน
หนึ่งสองสาม
แถวที่ได้ผู้โชคดีกุชชี่นะฟังดีๆนะ F F E นี่แหละ B boy หมายเลข3
ไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่
ถูกแล้วนะ แล้วก็ถึงจะขาน3ครั้งสุดท้าย F B 3นับ1 F B
สอง
3นับ2 F B 3นับ3
เอ๊ะ นั่นน่ะสิ รอเจ้าหน้าที่สุดท้ายแหละ โอ้ยให้ได้ไหมล่ะ
ขอให้โชคดี
ให้กันได้ไหม FG ให้กันได้ไหม ให้คอยได้ลุ้นหน่อย โอ้ ต้องนู้นได้อีกแล้วเหรอ
มีเพชรแตก้
โอ
ดีใจด้วย
โอ้ย
เจอกันใหม่วันที่ 9 ตุลาเดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์มีอะไรมาแจกที่ยูเนียนมอลล์และดูหนังที่เซ็นทรัลลาดพร้าววันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ขอให้ทุกคนกลับบ้านปลอดภัย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนใครที่จะมาทีมทุ่งหญ้าค่ะ เบอร์ 12 ทุ่งหญ้าจ้าเบอร์ 13 ทีมจงหยวนนะคะ เบอร์ 14 ทีมจงหยวนค่ะไหนยกมือหน่อยเบอร์ 14 เบอร์ 15 ทีมทุ่งหญ้ามงโกค่ะ เบอร์ 16 ค่ะน้องสาวเจ้าหญิงเมอร์เจนค่ะได้ 3ครั้งอ่ะกด1ยกครั้งไว้นะคะ
นี่ไง เนี่ย ให้หนูสักคะแนนเถอะถ้าหนูไป
เบอร์ 1 เบอร์1มีอีกไหมเบอร์1 1คะแนนค่ะ
โอเคได้อยู่
เบอร์2ค่ะเบอร์2ยกมือค่ะ เบอร์2กรรมการ กรรมการยังไม่ยกมือไม่เป็นไรทุกคนชาวชุดจีนเรามีรางวัลให้ สำหรับคนที่ยังไม่ได้รางวัลพิเศษนะ
ไม่ทันแล้ว
และ เบอร์3เบอร์3ค่ะ
ยกให้เพื่อนได้ไหมเนี่ยเห็นไหม
เบอร์ 3ได้2คะแนนค่ะ
<laughs>
เบอร์4ค่ะ อันดับที่1นะคะ จะเป็นเบอร์16ค่ะ และอันดับที่2จะเป็นเบอร์7ขอโปสเตอร์ของ Official ด้วยค่ะ ขอโปสเตอร์ Official ด้วยนะ ขอโปสเตอร์หน่อยค่ะโปสเตอร์ รางวัลที่4เชิญค่ะ รางวัลที่5เบอร์3กับเบอร์12ค่ะเท่ากันมี3คะแนนเท่ากัน หมายเลข12ค่ะ ขออนุญาตนะคะอ่ะแจกหมายเลข12ก่อน แล้วก็ หมายเลข5รอสักครู่นะจ๊ะ ไปจากฝาบ้านต้องเข้าค่ะ ค่ะ อันนี้นะจ๊ะ โอเค แล้วก็
三更天亮，半轮明月照回了，夜莺天边声声绕花了。风诉竹帘卷起了海袍，一叠红绫飘落横桥。三更天亮，半轮明月照回了，夜莺鸡鸣声声绕花了。
是对镜梳妆描眉对上，胭脂微。
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะตื่นเต้นมากเลยได้ดูมังกรหยกพี่แจนเป็นก๊วยเจ๋งที่หล่อมากเลย
我想变成风，飞到山的那一边，带着自由的梦，穿越那片云烟，去看那未知的风景，听陌生的语言，让心灵在山那边找到新的起点。风的心带着我向前，山那边是我心的蓝天。我要在那里绽放我的笑颜，让生命迎着飞翔。